ไหลออกมาพี่ ตังนอกเริ่มเป่งละ เริ่มแดด แดดเริ่มสาดละ
โอ้โห สอยเต็มเงี่ยงเลย
ลาลาลา
โอ้ย อรุณสวัสดิ์ ชาว Kon Khon Pla ครับผม ผมต่อ Kon Khon Pla วันนี้มาแอ่วตกปลาแม่จางครับผม ลำปางนะครับ มากับต๊อตตี้นะฮะ วันนี้ตี้สไลด์ฟิชชิ่ง ดูบรรยากาศสิครับ โอ้โห ยามเช้าที่แม่จางนะวันนี้ อุณหภูมิ ให้ตายเถอะ 10 องศาครับผมพี่น้อง โอ้โห ดูบรรยากาศสิครับ ทัศนวิสัยยามเช้าแทบไม่เห็นนะ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่ง เย็นสุดๆ ฉ่ำๆ ครับ ตามชมนะครับ จะได้สักกี่ตัวนะ วันนี้เราจะมาตีชะโดกันครับ เจอกัน วันนี้เรามาดูหมอกไหลบนน้ำ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศยามเช้า อ่างแม่จางนะครับ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะฮะ ให้บรรยากาศมันสุดจริงๆ ครับผม มันคือหมอกไหลนะครับ หมอกไหล มันกระสูบครับ โดนแล้วจ้า เป็นอะไรครับผม กระสูบครับ โอ้ เต็มปากครับผม ใช้ได้ โอเค เต็มปากครับผม กระสูบแม่จางนะครับ โอ้ ไซส์สวยเลย ตีเลาะไปเลาะมา ตัวที่สองมาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ ไปขำเนี่ยนะ
แล้วอยู่ตรงไหน
โอ้ ใหญ่เว้ย
ผมไหลออกมาจะถึงเกาะกลางแล้วพี่
โอ้
อ๋อ อันนี้ยังสงบอยู่กลางน้ำ เดี๋ยวมันมีตังใด ผมจะต้องตามไปมาปะ
โอ้โซ่
ข้ามฝั่งตีเลาะปะคุ้มปะโคไปก่อน
ตัวที่สามครับ โอ้โห สู้ดีจริงๆ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย เรียบร้อยครับผม ตัวที่สามครับ กระสูบครับผม กระสูบนะครับ ส่งงานซิงกิ้งช่างต้อมนะครับ นี่ สวยเลย สวยเลย เต็มปากนะครับ นี่ รู้แล้วเว้ย เริ่มรู้ ได้แล้วเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิด มิดเงี่ยงครับผม โอ้โห ใส่เต็มเงี่ยงเลย เดี๋ยวต้องรอหมอออกัสนะครับ อ๋อ ให้เงี่ยงมันทะลุออกมาก่อน
มีด คีมผมก็ซ้ำยาว เห็นกูจะตัดจะได้เนี่ย
ตัดปลายมันเนี่ยเหรอ ลาลาลา โอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนบ่
ดึงครับผม คุณหมอดึงให้หน่อย
คุณหมอจะลูดออกมาช้าๆ นะครับผม
โอ้ย โอ้ เรียบร้อย ออกแล้วจ้า โอเค
อีเลือด
นี่ไงปลาบ้วงของเรา โอ้ ลวกบ่เฮ้ย โดนหนึ่งตัว เรามาทำปลาบ้วงกันนะครับ โอ้ย คลื่นลมขนาดนี้เราไปหาห้วยอยู่ดีกว่าครับ พักรับประทานอาหารนะ ข้อดีของฤดูนี้ก็มันมีร่มไม้ครับ น้ำมันขึ้นสูงแล้วก็สามารถที่จะนั่งใต้ต้นไม้ได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีโอเคเลย วันนี้อาหารผมฝากท้องกับเซเว่นครับ <coughs> ชาวเรือ กะเพราฮะ กะเพรา แล้วก็มีไก่คาราเกะ ไก่คาราเกะ โดนจ้า ขอให้เป็นช่อน ช่อนจริงด้วย อ้าว ชะโด โอ้ นึกว่าช่อน ชะโดปอก นี่ล้ำเหลือ โอ้ my god หายแล้ว ออกมา โอ้โห มาสู้กลางน้ำครับผม มากลางน้ำครับผม โอ้ ขำยังวะเนี่ย มาขึ้นมา โอ้ยใหญ่สุ่มนะครับสุ่ม โอ้โห โอเคมา ขึ้นเรือมานะ นะน้องสาว โอ้โอ้โอ้ เซนคอยวันนี้หมานจังเลย เหยื่อบิ๊กแอดนะครับวันนี้ไม่ได้ส่งงานนานละ โอเค โอ้โหโธ โอ้โธ นานแล้วนะไม่ได้เจอ ไซนี้นานแล้วนะไม่ได้เจอโอ้ยเหยื่อยางบิ๊กแอดครับผม สะใจครับสะใจ โอ้โห อ้วนตับอ้วนตับ ดูปลาตอตตี้นะครับวันนี้ ตอตตี้ได้กระสูบ4ตัวนะครับโอ้โหก็ไซส์สวยอยู่นะแม่จางมีกระสูบแล้วนะครับ พอลาบอยู่นะครับ
นี่ก็ไซส์เนี่ย
ไซส์ประมาณนี้เลย
ผมเต็งหาไซส์ใหญ่แล้ว
ฝูงไม่มีนะฮะวันนี้ฝูงไม่มีนะครับ ป้าเก็บของขึ้นรถกัน
โดนปลาหลิมลุดตัวแรกเลยอ่ะ
แน่ โดนปลาหลิมลุดนะครับ มาปิดทริปครับผมไปดูปลารวมกันนะเข้าท่าเรือแล้ว
ไม่ดูได้ไหมอ่ะ
ดูของ number one เสือร้ายนะ
<laughs> ไม่ดูได้ไหม
ไหนขอชมปลาหน่อย
ถ้าไม่ดูจะดีกว่านะ
เขาบอกว่าเขาได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
วันนี้ยอมครับ
ไหนดูสิ โอ้โหไซส์บอกๆเลยเว้ย โอ้ยเบอร์หนึ่งตัวครับใหญ่เลย โอ้โหตัวอื่นๆก็โอเคไซส์ปลาบ่วงนะครับ ไปดูปลาผมกันนะครับแน่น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 
แน่เหรอ
อุ้ยเหมือนจะรู้ว่าจะได้ปลาใหญ่ก็เลยถังใหญ่มานะวันนี้
ไหนขอดูนักล่าแตงไทยหน่อยโอ้
โอ้โห
โหแตงไทยก็เต็มถัง
เต็มไทยแตงไทยก็เต็มถังนะครับ แล้วก็มีกระสูบนะครับวันนี้ผมได้กระสูบ3ตัว ก็พอได้อยู่วันนี้ก็ไปหา ทำปลาแดดเดียวนะครับ
ตอดเอาปลามาขู่หน่อยดิโม้ใหญ่เลยเนี่ย
<laughs> โอเค สนุกสนานครับผม วันนี้ก็พอได้ปลานะครับ มาแม่จาง ไม่ได้มาประมาณครึ่งปีละนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Kon Khon Pla ด้วยนะครับ ไว้จะพามาตกปลาใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับออกัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ